มาเบิ่งถนนบ้านผมครับ น้ำไหลนำถนนเนี่ย ถนนลูกคลองครับ <laughs> สุดยอดเลยครับ ฝนตกเนี่ย เพิ่นไหลลงมาคลองส่งน้ำนี่ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ บรรยากาศดีขนาดเลย มาเบิ่งน้ำตกครับ <laughs> น้ำตกสีแดง สุดยอดเลยครับ ผมยังกลับบ้านทันได้ มอไซค์ข้ามบ่ได้ครับเนี่ย มอไซค์ข้ามบ่ได้เลย สูงประมาณ 50 เซนเนี่ยครับ สุดยอดเลย สุดยอดเลย เบิ่งวิวธรรมชาติยามมื้อแลงครับพุ้นน่ะ หลังฝนตกครับ หลังฝนตก นี่ถนนครับ ถนน นี่ถนนครับ มาแต่นากลับบ้านทันได้ครับ ติดฝน มอไซค์ไปบ่ได้ครับ ต้องจอดตรงกัน รถเล็กไม่สามารถข้ามได้นะครับ หนาวสั่นเงาะสั่น หนาวจนสั่นผมเดี๋ยวเนี่ย สักครู่เดี๋ยวผมกลับนะครับ กลับไม่ได้เลย ต้องไปทางใหม่แล้วมั้งเนี่ย พุ้นฟ้าเหลื่อมอยู่ครับพุ้น มาแลงหนึ่งสงสัยตกมาอีกครับเนี่ย ฟ้าลุ่มยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับอยู่พุ้น โอ้ยเนาะ จะกลับบ้านยังไงเนาะนี่เนาะ มาเบิ่งน้ำตกครับ มาเบิ่งน้ำตก สุดยอดเลย สุดยอดเลย เบิ่งวิวยามมื้อแลงครับพุ้น ทางพุ้นบ่ตกครับ ตกแต่บ้านผมพุ้น ตะเว็นกำลังสิลับขอบฟ้านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ เด้อ มาเบิ่งน้ำท่วมบ้านผมแล้วครับเนี่ย นั่นโน่นบ้านผมครับ ทางโน้นบ้านผม เบิ่งผมจะเบิ่งถนนทางเนี่ย โอ้ ถนน คุณถนน แต่หันมาทางนี่มันเป็นคนละอย่างกันเลย หันมาทางนี่เป็นคนละอย่างกันเลยครับเนี่ย ตกมีอีกแล้วครับ มื้อแลงเนี่ย ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ เด้อ ดีเอาคันฮ่มมานำนะครับ ดียังว่าคันฮ่มมานำ พุ่น เพิ่นไหลพุ่น โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดเลย รถบ่สามารถสัญจรไปได้แล้วครับ รถมอเตอร์ไซค์ รถกระบะ รถเก๋งนี่ก็สิยากแน่ครับ แต่รถใหญ่ๆ นี่ไปได้อยู่ครับ รู้สึกหนาวแล้วเด้ผมเนี่ย ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ เด้อ ที่มาเบิ่งน้ำท่วม <laughs> นั่นพี่น้องเพิ่นหว่านข้าวไว้ น้ำไหลเข้าเบิดเลยครับเนี่ย สงสัยสิได้หว่านใหม่อยู่ แต่สำหรับผมบ่ทันได้หว่านครับ โชคดีนิดนึงผมบ่ทันได้หว่านนะครับ โชคดีนิดนึงผมบ่ทันได้หว่าน มาฟังเสียงธรรมชาติครับ เสียงน้ำโตนครับ <laughs> สุดยอดเลย เป็นแบบนี้ 3 มื้อ 3 คืนแล้วครับ จะตกแบบนี้นะครับ จะตกแบบนี้ 3 มื้อ 3 คืนแล้วเนี่ย แต่ที่เป็นแบบนี้นะ พู้นไกลๆ นู่นบ้านน่ะ ฟ้าเหลื่อมยิบยับยิบยับยิบยับอยู่ครับ ผมก็รู้สึกหนาวได้เย็นเนี่ย ผมถ้าซอมเบิ่งปลา ปลาเพิ่นสิขึ้นบ่เนี่ย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปผมนะครับ สุดยอดของความหนาวเลย โอเคนะครับนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับนะ ผมจะกลับบ้านแล้ว ไม่รู้จะกลับได้ไหม <laughs> บ๊ายบาย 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 สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี